เกิดเป็นไก่ยังต้องชน เกิดเป็นคนก็ต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็อายไก่ สวัสดีครับ ผมพบกันอีกเช่นเคยครับ เช้านี้กับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ ครับวันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอครับ นี่ก็เป็น ไก่พ่อพันธุ์นะครับ ไก่พ่อพันธุ์นะครับ ดูครับแต่ละตัวโอ้โหสุดยอดเลยครับ ไก่บ้านแท้นะครับนะผสมพันธุ์ไก่ตีนะครับ นะครับ ดู นี่ตัวที่3นะครับเอาอย่ามือมาลูกนะไปยืนข้างเนินไปยืนไปจะถ่ายให้ น้องเฮงสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายด้วย
สวัสดีครับ
นะครับลูกชายครับเนาะ อันนี้คือไก่พ่อพันธุ์นะครับ แยกออกมานะครับ5ตัวครับพันธุ์นะครับไก่ของเราถึงบอกว่า พ่อพันธุ์ในคุณภาพนะครับ แยกออกมาไว้5ตัวนะครับ
มีหมาแหละ
อยู่ในคอกอีกประมาณ10กว่าตัวนะครับน้องเฮงครับอ้าวเอาหมามาโชว์ นะครับนี่ครับ พ่อพันธุ์นะครับนี่พ่อพันธุ์นะครับ เป็นพม่านะครับพม่าง่อนนะครับ พม่านะครับนะครับ ในที่แยกออกมานะครับ วันนี้ฝนตกครับอากาศดีครับฝนตกอากาศดีมากเลยครับ
ฝนตกแรงมาก
นะครับ ดูครับ ไก่พ่อพันธุ์ครับ ไก่หนุ่มครับ5 เดือนนะครับ4 เดือนถึง5 เดือนครับ ยังไม่5 เดือนเต็มนะครับ4 เดือนถึง5 เดือนครับ อันนี้โดยภาพรวมครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตกฝนตก
ดูให้อากาศเลย
ครับผม ครับยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ